สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาต่อกันกับคลิปที่แล้วนะคะที่ เบอร์ของ ดีแทค นะคะ หมดอายุนะคะ เบอร์โทรศัพท์ซิมของ ดีแทค หมดอายุเมื่อครบ 1 ปีแล้วก็ถูกตัดออกจากระบบนะคะ เรามาต่อนะคะว่าจะเติมเงินได้หรือเปล่า แล้วก็ไปขอกู้คืนได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ค่ะก็คืองงมากเลยนะคะ เพื่อนๆมี 400 นะคะ 49 บาทจุด88 สตางค์นะคะ แต่เราไปโทรสอบถามนะเจ้าหน้าที่บอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้องอะตอนที่เราไปทำนะคะ ก็คือซิมนี้ใช้มา 2 ปีแล้วนะคะ ตอนที่เราไปทำเรายื่นบัตรประชาชนให้กับเจ้าพนักงานนะคะแล้วก็คือสอบถามไปสอบถามมานะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราซื้อซิมนะคะ โปรมันนะคะ ก็คือเป็นซิมที่ใช้ ชั่วคราว แล้วจากนั้นเราก็มาต่อนะคะ แล้วก็ต่อแบบอัตโนมัตินะคะ ให้เจ้าหน้าที่ต่อให้ 1 ปี พอครบ 1 ปีแล้วเรา แต่ในนั้นเราก็เติมเงินเรื่อยๆนะคะ ก็ยังมีเงินอยู่นะคะ แต่ซิมโดนตัดออกหน้าตาเฉยเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้นะคะ ก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนนะคะแล้วเราอยู่ต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ช่วงวิกฤตด้วยนะคะ ก็เลยติดต่อกับ call center นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ต้องรออีก 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เติมเงิน ก่อนเที่ยงนะคะ เราก็สามารถเติมเงินได้นะคะเพื่อนๆ คือ 5 นาทีนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ เราจะต้องไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะ ต้องเติมเงินตลอดเลยนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เติมตี 4 ตี 3 ตี 2 เราก็เติมนะคะ ในที่สุดนะคะ คือเราไม่ไหวเนาะ 5 นาทีก่อนที่เขาจะตัดไปนะคะ ก่อนเที่ยงเราเติมเงินได้นะคะเพื่อนๆจากนั้นนะคะ เราก็ยังไม่ซิมยังไม่ให้บริการนะคะ มันก็จะต้องมีการเปิดระบบอีกนะคะ เพื่อนๆ มันจะต้องมีการเปิดระบบด้วยนะคะ ก็คือมีการตั้งค่าด้วยนะคะ ก็คือเอานี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะต้องปิด home นะคะ รีโมทที่มันเป็นรูปของเครื่องบินปิดออกแล้วก็เปิดใหม่นะคะ แล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไปตั้งค่านะคะ ให้ใช้ Wi-Fi นะคะ ถึงสามารถใช้งานได้เพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นวิวนะคะ เพื่อที่จะคลายเครียดนะคะ ในระหว่างที่เราไปทำซิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ เรารักษาไว้อย่างสุดเหวี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปประเทศไทยนะคะ เราไปเปิดนะคะ การใช้ บัตร ผ่านออนไลน์นะคะไว้นะคะ ไม่งั้นนะเราจะต้องไปขอยกเลิกนะคะ ทุกธนาคารที่มีแล้วก็ไปทำหลายอย่างเลยในการ ทำธุรกรรมหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็คือสวนนะคะที่ปลูกเองนะคะ คลายเครียดที่ประเทศเยอรมันค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์นะคะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะได้แบ่งปันนะคะซึ่งกันและกัน
ตอนแรกนะคะ ก็คือตัวเองก็พยายามเติมเงินนะคะ ผ่าน ระบบเติมเงินของโทรศัพท์ banking นะคะ เติมผ่านออนไลน์นะคะ เติมของไทยพาณิชย์ เติมของกรุงเทพ เติมของธนาคารอะไรก็ตามนะคะ คือมันเติมไม่ได้ มันเติมไม่ได้ เราก็เอ๊ะ เราก็ไปสอบถามเจ้าพนักงานนะคะ เขาก็บอกว่า ให้เติมวันพรุ่งนี้นะคะ ก่อนเที่ยง ซึ่งเวลาเที่ยงนะมันตรงกับประเทศเยอรมันก็คือ6โมงเช้านะคะ คือ6โมงกว่าๆนะคะ ก็คือเราก็เขาบอกให้เติมพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าระบบกำลังรันอยู่นะคะ ก็คือกว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็ใช้เวลา 3 วันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า โต้กันไปโต้กันมานะคะ แล้วระบบก็รันจริงๆนะคะเพื่อนๆ เราก็พยายามเติมเงินนะคะ ตี 1ตี 2ตี 3นะคะ เราก็ไล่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 มานะคะ ของเวลาของเยอรมันนะคะ แล้วก็ มันก็ไม่สามารถที่จะเติมได้นะคะ จนกระทั่งจนแล้วจนรอดนะคะ 5 นาทีนะคะเพื่อนๆ 5 นาทีก่อนเที่ยงของประเทศไทย ตัวเองนอนตี 2นะคะเพื่อนๆ ก็คือสู้สุดเหวี่ยงเลยนะคะ เพื่อที่จะนะคะรักษาซิมของ ดีแทค นี้ไว้นะคะ สู้สุดชีวิตเลยนะคะเพื่อนๆ 5 นาทีนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ เติมได้ โอ้โห พระเจ้าช่วยขอบคุณมากนะคะ ที่สามารถเติมเงินได้นะคะ จากนั้นนะคะ โทรศัพท์นะคะ ก็ยังไม่สามารถแจ้งนะคะว่าเป็นสัญญาณของ ดีแทค ก็ยังใช้งานไม่ได้อยู่ดี ถึงเติมเงินได้ถึงรักษาซิมได้ แต่ก็ยังทำธุรกรรมไม่ได้อยู่ดีนะคะ มันจะมีระบบนะคะ คือมันก็จะมีระบบนะคะ ต้องไปเปิดนะคะ เปิดระบบนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็ไปว่าให้เจ้าพนักงานนะ ให้เจ้าพนักงานเปิดระบบด้วยนะคะทำไมหน้าโฮมของเรายังไม่เป็น ดีแทค อยู่นะคะ เจ้าพนักงานเขาก็บอกว่าไม่ได้เขาไม่ได้ปิดนะคะ จริงๆมันมีการตั้งค่านะคะ เพื่อนๆ มันมีอะไรมากมายกว่านั้นตั้งเยอะนะคะ แล้วเรามาลงลึกกันนะคะเพื่อนๆ